เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ่อทำไมความสุขที่เราเจอนี่มันแวบเดียวจังเลย แต่พอเป็นความทุกข์นี่โอ้โห อยู่กับเรานานเชียว
อืม เป็นคำถามที่ดีนะคะ
โดยเฉพาะยุคนี้ด้วยนะครับ อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วไปหมดเลย วันนี้เราเลยอยากจะลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูครับ โดยอ้างอิงจากเอ่อคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าพระพุทธวจนะอะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าทำไมความสุขที่เราได้จากอะไรสวยๆ งามๆ หรือความรู้สึกดีๆ เนี่ย มันอยู่ไม่นานเลย
ใช่ครับ
แล้วพอสิ่งเหล่านั้นมันหายไปปุ๊บ อ้าว ทุกข์มาแทนซะงั้นทำไมเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งในพระพุทธวจนะก็มีคำอธิบายที่ลึกซึ้งรออยู่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ เหมือนเหมือนยิ่งเราไปวิ่งตามหาความสุขจากข้างนอกเท่าไหร่ ก็ยิ่งเปิดทางให้ความทุกข์เข้ามาง่ายขึ้น หรือเปล่าครับเนี่ย
อืม ก็อาจจะมองแบบนั้นได้นะคะ
งั้นเรามาลองดูคำสอนกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ท่านสอนว่าเราทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามเอ่อมีสิ่งที่เรียกว่า รูปเป็นที่ยินดียินดีแล้วในรูป บันเทิงแล้วในรูป
รูปเป็นที่มายินดี
ค่ะ แต่คำว่ารูปในที่นี้นะคะ ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาที่เราเห็นเห็นกันอย่างเดียวนะคะ มันกว้างกว่านั้น
อ๋อ กว้างกว่านั้น ยังไงล่ะครับ
คือมันหมายถึงทุกอย่างที่เราสัมผัสรับรู้ได้ผ่านทางรูปที่เห็นทางตา เสียงที่ได้ยินทางหู กลิ่นที่รู้ทางจมูก รสที่ลิ้มทางลิ้น แล้วก็เอ่อสัมผัสทางกายที่เรียกว่าโผฏฐัพพะนะคะ
โผฏฐัพพะพวกความรู้สึกร้อนหนาวอ่อนแข็ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแบบนั้นเลย แล้วก็ยังรวมไปถึงสิ่งที่รับรู้ทางใจหรือที่เรียกว่าธรรมารมณ์ด้วยนะคะ
ธรรมารมณ์ก็คือพวกความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ ในใจเรา
ถูกต้องค่ะทั้งหมดเลยที่เรามีประสบการณ์
โห ครบเลยนะครับนี่ ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย แล้วก็อารมณ์ทางใจ แล้วพอเราไปยินดีไปเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้ เอ่อ มันจะนำไปสู่อะไรต่อครับ ตามคำสอน
นี่แหละค่ะประเด็นสำคัญเลย เพราะเมื่อเราไปยึดติดไปเพลินกับมันมากๆ ผลก็คือ ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนจางคลายดับไปแห่งรูป
อ๋อ
ซึ่งคำว่ารูปในที่นี้ก็รวมถึงเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
ทุกข์เพราะมันแปรปรวนจางคลายดับไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าธรรมชาติแท้ๆของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย คือมันไม่เที่ยงไงคะ ที่เราเรียกว่าอนิจจังอะค่ะ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ประเดี๋ยวเดียว แล้วมันก็ต้องดับไป เป็นธรรมดาของมัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
แต่อยู่ที่ใจเรานี่เองที่ดันไปผูกติดไปหวังว่ามันจะไม่เปลี่ยน พอมันเปลี่ยนปุ๊บ
ก็เลยทุกข์
ก็เลยทุกข์ เหมือนเราพยายามกำน้ำไว้ในมือแน่น ๆ หรือเปล่าครับ ยิ่งกำมันก็ยิ่งไหลออก
อุ๊ย เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ใช่เลยค่ะเพราะจิตเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่เที่ยงเนี่ย พอสิ่งนั้นมันเปลี่ยนไปตามเรื่องของมัน ทุกข์เกิดทันทีเลย
เป็นกลไกตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย
ค่ะคำสอนชี้ให้เห็นตรงนี้ชัดเจน
แล้วเพราะอย่างนั้นทางออกจากวังวนนี้คืออะไรครับ เราจะมีความสุขที่มันแบบมั่นคงจริง ๆ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ตรงกันข้ามกับที่พูดมาเมื่อกี้นี้เลย คือเป็นสภาวะแบบพระพุทธเจ้าที่ท่านทรง รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูป ตามเป็นจริง
รู้แจ้งตามเป็นจริงนี่คือ keyword เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้เราไปปฏิเสธสิ่งต่างๆนะครับ แต่ให้เข้าใจมันจริง
ถูกตรงเป๊ะเลยค่ะ คือเห็นตามที่มันเป็นจริง ๆ ว่า อ๋อ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ มันต้องเปลี่ยนไปเป็นธรรมดานะ พอมีปัญญาเห็นแบบนี้แล้ว ผลก็คือ พระองค์ท่านจึงไม่มีรูปเป็นที่ยินดี ไม่ยินดีในรูป ไม่บันเทิงในรูป
ๆ อืม
ซึ่งก็รวมถึงเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ด้วยเหมือนกันค่ะ
ที่ไม่ยินดีไม่บันเทิงไม่ใช่เพราะมันไม่ดีนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่น่าพอใจ แต่เพราะเข้าใจธรรมชาติของมันอย่างทะลุปรุโปร่งแล้วต่างหาก
โห น่าทึ่งมากครับ คือความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งข้างนอกเป็นยังไงเลย
ค่ะ
แต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้อง พอไม่ยึดติดใจก็เป็นอิสระ
ใช่เลยค่ะ ผลลัพธ์คือสภาวะที่ อืม มหัศจรรย์มากนะคะ คือยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลายดับไปแห่งรูป
สุขได้ไม่ว่าสิ่งต่างๆ จะเปลี่ยนไป
เพราะความสุขนั้นมันไม่ได้ไปผูกติดกับของนอกตัวที่เปลี่ยนตลอดเวลาแล้วไงคะ มันมาจากความสงบ ความเข้าใจข้างในใจเราเอง
โอ้ฟังดูเป็นหลักการที่ทรงพลังมากๆเลยครับ แล้วทีนี้ในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ ที่ต้องเจอทั้งสมหวังผิดหวัง ได้มาเสียไปตลอดเวลาเลย เราจะเอาความเข้าใจนี้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการฝึกมองค่ะ ฝึกมองความไม่เที่ยงในสิ่งต่างๆ ที่ใจเราชอบเข้าไปผูกพันบ่อยๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือแม้แต่สถานการณ์ หรือจริงๆ ก็คืออารมณ์สุขทุกข์ของเราเองนี่แหละค่ะ ลองสังเกตดูบ่อยๆ ว่า อ้าว มันเกิดขึ้นนะ อ้าว มันอยู่แป๊บเดียวนะ อ้าว มันเปลี่ยนไปแล้ว
คอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงของมัน
ลดความคาดหวังที่มันเกินจริง ทีนี้พอเราต้องเจอความเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ชอบใจหรือการสูญเสียเนี่ย ความทุกข์ที่มันเคยเกิดแรงๆ จากความยึดติด มันก็จะเบาลงค่ะ
ทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็จะพบความสงบในใจได้แม้รอบตัวมันจะผันผวนวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม
สุดยอดเลยครับ สรุปได้ว่าแก่นแท้ของการออกจากทุกข์ แล้วก็พบสุขที่แท้จริง ตามพระพุทธวจนะนี้ก็คือการรู้แจ้งในธรรมชาติที่ไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ฝึกใจเราไม่ให้ไปยึดติดในความสุขความพอใจที่ได้จากสิ่งเหล่านั้น จนมันกลายเป็นทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นต้องเปลี่ยนไป
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นมากๆ ตอนนี้เลยเนี่ยมีอะไรบ้างในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นของนอกกาย ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความรู้สึกดีๆ บางอย่าง ที่ใจเรากำลังเอ่อยินดีหรือเพลิดเพลินกับมันเป็นพิเศษอยู่
อืม ลองหาดู
แล้วถ้าถ้าเราลองมองสิ่งนั้นด้วยสายตาที่เข้าใจอย่างแท้จริงถึงความไม่เที่ยงของมัน ความเปลี่ยนแปลง ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน ลองถามตัวเองดูค่ะว่า ท่าทีและความรู้สึกของเราต่อสิ่งนั้นเนี่ย มันจะยังเหมือนเดิมเป๊ะๆหรือว่าจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เอ่อสิ่งที่เรียกว่า แก่นแท้ของการปฏิบัติธรรม หรือพรหมจรรย์นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมีเป้าหมายสำคัญมาก ๆ อยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ เป้าหมายที่ว่านี่เขาก็มีศัพท์เรียกเฉพาะนะคะ คือเจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบ
เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบ อืม ฟังดูอาจจะเอ่อซับซ้อนนิดหน่อย
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ความหลุดพ้นทางใจที่มันนิ่ง มันมั่นคงแล้วจริงๆ ไม่กลับไปกลับมา หรือที่เรียกว่าไม่กำเริบอีกนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมั่นคงถาวรไปเลย งั้นประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ เราอยากจะมาดูกันว่า จากข้อมูลที่มีเนี่ย อะไรคือแก่นจริง ๆ ของการปฏิบัติ เทียบกับอะไรที่เป็นแค่เอ่อเปลือก หรืออาจจะเป็นผลพลอยได้ระหว่างทาง แม้ว่ามันจะดูดีมากๆก็ตามนะครับ เอาล่ะครับ เรามาลองแกะดูกัน คือมีข้อความหนึ่งที่ระบุชัดเจนเลยครับว่า เป้าหมายของการปฏิบัติพรหมจรรย์แนวทางนี้นะ ไม่ใช่แค่เรื่องได้ลาภยศสรรเสริญ ชื่อเสียง อันนี้ก็พอเข้าใจได้ แต่ที่เอ่อน่าสนใจกว่านั้นคือ เขาบอกว่าแม้แต่การมีศีลที่บริบูรณ์มากๆ การมีสมาธิที่ลึกซึ้ง หรือแม้แต่การเกิดปัญญาเห็นแจ้ง ที่เรียกว่าญาณทัศนะ ก็ยังก็ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดอยู่ดี
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยแหละค่ะที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะอย่างที่คุณว่ามาทั้งศีลสมาธิหรือปัญญาเห็นแจ้งเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆในการปฏิบัตินะคะสำคัญมากๆ ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ใช่แก่นสารที่แท้จริง สิ่งสำคัญที่เขาเน้นคือการแยกให้ออก ระหว่างสิ่งที่เป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือหรือว่าผลลัพธ์ระหว่างทาง กับเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ ซึ่งก็คือสภาวะที่ว่าเจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบนั่นเองค่ะ มันคือความหลุดพ้นทางใจที่แบบเด็ดขาดมั่นคง ไม่กลับไปกลับมาอีก ในบริบทนี้นะคะ เจโตวิมุตติจะหมายถึงการบรรลุความหลุดพ้นหรืออรหัตผลนะคะ โดยจะให้น้ำหนักหรือเน้นไปที่การฝึกด้านสมาธิเป็นหลัก คือใช้กำลังของสมาธิเป็นทางสายหลักในการไปถึงจุดนั้น
อ๋อ เน้นที่สมาธิ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วการหลุดพ้นมันก็มีหลายแบบนะคะ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินศรัทธาวิมุตติ ก็คือหลุดพ้นด้วยกำลังศรัทธาเป็นหลัก หรือปัญญาวิมุตติก็คือใช้กำลังปัญญาเป็นตัวนำ แต่ว่าสำหรับเนื้อหาที่เรากำลังคุยกันตรงนี้ เขาจะเน้นไปที่เจโตวิมุตติเป็นพิเศษค่ะ
เข้าใจครับ การแยกแยะระหว่างแก่นกับเปลือกเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงอุปมาเรื่องหนึ่งเลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพดีมาก
อุปมาเรื่องแก่นไม้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ เขาเปรียบเหมือนกับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องการแก่นไม้จริง ๆ เพื่อจะเอาไปใช้งานทำประโยชน์อะไรสักอย่าง เขาต้องรู้จักมองทะลุส่วนต่างๆ ของต้นไม้เข้าไป ตั้งแต่เปลือกนอกสุดเลยที่มันหุ้มอยู่ ถัดเข้าไปก็เจอเออเปลือกสด หรือบางทีก็เรียกว่าสะเก็ด แล้วก็เข้าไปอีกก็เจอส่วนที่เรียกว่ากระพี้ซึ่งก็ยังยังไม่ใช่แก่นแท้ จนกระทั่งไปถึงเนื้อไม้ส่วนในสุดจริง ๆ นั่นแหละค่ะคือแก่น ชายคนนี้ต้องรู้แล้วก็เลือกตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นแก่นจริง ๆ เท่านั้น
นะคะ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเลย คนที่มีปัญญา มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ เขาจะไม่หลงไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นแค่เปลือกหรือกระพี้ เช่น ลาภสักการะ ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในขั้นต่างๆ อย่างศีล สมาธิ หรือว่าญาณทัศนะ
ครับครับ
แต่จะมุ่งตรงไปที่แก่นแท้ ซึ่งในที่นี้ก็คือเจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบนั่นเองค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ตามอุปมานั้นก็คือว่าชายคนที่รู้จักแก่นไม้จริง ๆ เนี่ยเขาก็จะสามารถนำแก่นไม้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้สำเร็จใช่ไหมครับ สร้างของได้
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกัน ผู้ปฏิบัติที่เข้าใจเป้าหมายสูงสุด แล้วก็มุ่งตรงไปสู่เจโตวิมุตติ ก็ย่อมจะบรรลุผลที่แท้จริงของการปฏิบัติพรหมจรรย์ได้สำเร็จ งั้นทั้งหมดนี้กำลังบอกอะไรเราครับ ดูเหมือนจะเน้นมากๆเลย เรื่องความสำคัญของการรู้จักเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ ว่าคืออะไรกันแน่
ใช่เลยค่ะ เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบ นี่แหละ คือประโยชน์สูงสุด คือแก่นสาร คือผลลัพธ์สุดท้ายจริง ๆ ของการดำเนินชีวิตในทางพรหมจรรย์ตามแนวทางนี้นะคะ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย คนเราจะรักษาโฟกัสให้มุ่งตรงไปที่แก่นแท้นี้ตลอดได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อระหว่างทางมันก็อาจจะมีความสำเร็จ หรือผลพลอยได้ดีๆ อย่างอื่นเกิดขึ้นมา ที่มันอาจจะดึงดูดใจ หรือทำให้เราเผลอคิดว่า เอ๊ะ นี่ถึงเป้าหมายแล้วหรือเปล่า ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ น่าคิดมากครับ สรุปจากการที่เราได้คุยกันเจาะลึกข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็คือเราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่า แก่นแท้ของการปฏิบัติพรหมจรรย์ตามแนวทางที่เอกสารนำเสนอนี้ คือความหลุดพ้นทางใจที่มั่นคงจริง ๆ ที่มันไม่กลับมากำเริบอีก หรือเจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบ ซึ่งมันแตกต่างจากสิ่งอื่น ๆ แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และจำเป็นด้วย อย่างเช่น ศีล สมาธิ หรือว่าปัญญาเห็นแจ้งก็ตาม สิ่งเหล่านั้นสำคัญ แต่ก็ยังยังไม่ใช่แก่นแท้ที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ
ค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ชี้ให้เห็นว่า แม้แต่ความสำเร็จในระดับที่สูงมากๆแล้ว อย่างการมีสมาธิที่แน่วแน่ หรือการมีปัญญาเห็นแจ้ง หรือญาณทัศนะเนี่ย ก็ยังอาจเป็นได้แค่กระพี้ไม่ใช่แก่น แล้วเราจะมีวิธีตรวจสอบทิศทางการปฏิบัติของตัวเองอยู่เสมอๆได้อย่างไรคะ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าตรงสู่แก่นแท้จริง ๆ และไม่เผลอไปยึดถือเอาเปลือกนอกหรือผลพลอยได้ที่มันน่าพอใจระหว่างทาง ว่าเป็นจุดหมายสูงสุดไปเสียก่อน อันนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ
คือหลักธรรมที่เรียกว่าสัลเลขธรรม ธรรมะเพื่อการขัดเกลาตนเองให้แบบดีขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น
เป็นเรื่องของการฝึกฝนจิตใจโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม หลักการมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงน่าสนใจ
ค่ะ
คือโอเค เหมือนจะง่าย ๆนะครับ ถ้าเห็นคนอื่นทำไม่ดี เราก็แค่ตั้งใจทำสิ่งที่ดีตรงกันข้าม
อืม
แต่มันมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ มันลึกซึ้งกว่านั้นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ คือความลึกซึ้งมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ว่าสัลเลขธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอ่อการทำตรงข้ามแบบผิวเผิน แต่มันคือกระบวนการขัดเกลาจริง ๆ ขัดเกลากิเลสความเศร้าหมองในใจเรานะคะ
อ๋อ ขัดเกลาที่ใจเรา
ใช่ค่ะ พระพุทธวจนะสอนว่าพอเราเห็นพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ย ให้ใช้สิ่งนั้นเหมือนเป็นกระจก สะท้อนกลับมามองตัวเอง แล้วก็ตั้งจิตให้มั่นเลยว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นนะ แล้วก็จะพัฒนาคุณธรรมด้านดีๆ ขึ้นมาแทน
โห น่าสนใจมากครับ คือแทนที่จะไปเอ่อเพ่งโทษหรือตัดสินคนอื่น ก็หันกลับมาพัฒนาตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ใช้สถานการณ์ภายนอก เป็นตัวกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงภายใน
งั้นขอยกตัวอย่างจากพระพุทธวจนะหน่อยได้ไหมครับไอ้หลักการที่ว่าเมื่อผู้อื่นเป็นเราจักไม่เป็นเนี่ย มันมีตัวอย่างชัดๆยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ในคำสอนก็มีระบุไว้ชัดเจนมาก เช่นนะคะ เมื่อผู้อื่นเบียดเบียนสัตว์ อ่า เราก็จะเป็นผู้ไม่เบียดเบียน
ครับ
หรือเมื่อผู้อื่นพูดเท็จ พูดโกหก เราก็จะตั้งใจเลยว่าจะเว้นขาดจากการพูดเท็จ
อืม
หรือถ้าเห็นคนอื่นตระหนี่มากๆ เราก็จะเป็นผู้ไม่ตระหนี่ มีใจเอื้อเฟื้อ
ครับผม
อีกอันที่ชัดมากคือ ถ้าคนอื่นเขาพยาบาทอาฆาตแค้น เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่มีความพยาบาท แต่จะเจริญเมตตาให้เกิดขึ้นในใจแทน
อ๋อ ครับครับ ตรงข้ามเฉยๆ จริง ๆ ด้วย แต่มันคือการเปลี่ยนที่ข้างในเราเลย แล้วการขัดเกลาแบบนี้ มันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างครับ มันกว้างแค่ไหน
กว้างขวางมากค่ะ ในพระพุทธวจนะระบุไว้ถึง สี่สิบสี่ ข้อเนี่ยค่ะ
สี่สิบสี่
ใช่ค่ะ ครอบคลุมหมดเลยทั้งทางกาย ทางวาจา แล้วก็โดยเฉพาะทางใจ
ทางใจนี่น่าจะละเอียดอ่อนมาก
มากค่ะ ก็ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไปจนถึงเรื่องทางใจที่แบบละเอียดมากๆ เช่น ฝึกเป็นคนไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ผูกโกรธ ไม่ริษยา
ครับ
แล้วก็มีเรื่องสำคัญอย่างการมีฮิริโอตตัปปะ
ฮิริโอตตัปปะ
ค่ะ คือความละอาย ละอายต่อบาป แล้วก็เกรงกลัวต่อผลของความชั่ว
อืม
หรือการพัฒนาสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง แล้วก็ฝึกปัญญาให้รู้เท่าทันสิ่งต่างๆ ด้วยค่ะ
โอ้โห สี่สิบสี่ ข้อนี่มันเหมือนเป็นแผนที่ชีวิตที่ครบถ้วนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นแนวทางปฏิบัติเลย
แล้วถ้าถ้าคนในสังคมส่วนใหญ่พยายามฝึกฝนตามแนวทางนี้ มันจะส่งผลต่อสังคมโดยรวมยังไงบ้างครับ
โอ้โห ถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่นะคะ ผลกระทบมหาศาลเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สังคมที่คนส่วนใหญ่พยายามขัดเกลาตัวเองอยู่เสมอ
ครับ
ไม่เบียดเบียนกัน มีสัมมาอาชีวะ คือหาเลี้ยงชีพสุจริต ไม่ผิดศีลธรรม
อ่าฮะ
แล้วก็มีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาปกันจริง ๆ จังๆ สังคมแบบนั้นก็จะสงบสุขขึ้นมากเลยนะคะ ความขัดแย้งต่างๆ ก็น่าจะลดลง
จริงครับ
ผู้คนก็จะมีน้ำใจต่อกันมากขึ้น เอื้อเฟื้อกันมากขึ้น เพราะพื้นฐานจิตใจคนมันดีขึ้นนะคะ
ฟังดูดีมากเลยครับ ในบรรดา สี่สิบสี่ ข้อเนี่ย มีข้อไหนที่เอ่ออาจจะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหรือน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
อืม มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือเรื่องการขัดเกลาทิฏฐิ
ทิฏฐิ ความคิดความเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความคิดความเห็นของเราเนี่ยแหละ ในพระพุทธวจนะสอนว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ที่ยึดมั่น ถือมั่นในความคิดตัวเองมากๆ แบบปล่อยวางยาก หรือที่เรียกว่ามีอุปาทาน
อ่าครับ
คือยึดติดแรงๆ
ครับผม
เราในฐานะผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ควรจะฝึกที่จะเป็นผู้ไม่ยึดติดความคิดตน ไม่ถือมั่นอย่างเหนียวแน่น แล้วก็เป็นผู้สละคืนความยึดติดได้ง่าย
โอ้โห ไม่ยึดติดความคิดตัวเอง
ใช่ค่ะ การไม่ยึดติดไม่ลูบคลำทิฏฐิของตัวเองนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้ใจเราเป็นอิสระ แล้วก็เปิดกว้างรับฟังคนอื่นได้จริง
อันนี้ท้าทายมากเลยนะครับ แต่ก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียว
ๆ มากๆค่ะ
แล้วเป้าหมายสูงสุดล่ะครับ ของการฝึกขัดเกลาตามแนวทางสัลเลขธรรมเนี่ยคืออะไรครับ
เป้าหมายสูงสุดก็คือการมีจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องค่ะ ปลอดโปร่งจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆ มีความสงบ มีความมั่นคงภายใน ซึ่งในที่สุดเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่สัมมาวิมุตติ
สัมมาวิมุตติ
ค่ะ คือความหลุดพ้นจากทุกข์โดยชอบตามแนวทางของพระพุทธศาสนาเลยค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ เป็นเหมือนเครื่องมือหรือแนวทางปฏิบัติที่เราใช้ได้เลยในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ โดยใช้ทุกอย่างที่เราเจอ ไม่ว่าดีหรือร้าย มาเป็นบทเรียนคัดเกลาใจเราให้มันดีขึ้น สะอาดขึ้น สงบขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการฝึกฝนในชีวิตจริงเลย และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือหลักการตรงๆที่เราคุยกันไปคือ เมื่อผู้อื่นเป็นเราจักไม่เป็นเนี่ย มันยังมีสถานการณ์อื่น ๆ หรือแง่มุมอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันอีกไหม ที่เราพอจะนำเอาแก่นคิดเรื่องการขัดเกลาตนเองจากพระพุทธวจนะนี้ไปประยุกต์ใช้ได้
อืม น่าคิดครับ
เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงดีๆ ให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงคนรอบข้างด้วย ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าชาติกำเนิดของเราเนี่ยนะฮะเกิดมาในตระกูลสูงหรือต่ำมันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต หรือว่าเอ่อแม้กระทั่งไปจำกัดการเข้าถึงธรรมะขั้นสูงสุดจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยกันเจาะลึกคำสอนที่แบบน่าสนใจมากของพระพุทธเจ้าเรื่องอภิชาติหกที่อาจจะให้มุมมองที่แบบพลิกความคิดเราไปเลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ คือคำสอนเรื่องอภิชาติหกที่มาจากพระพุทธวจนะเลยนะคะ เป็นการจำแนกบุคคลออกมาเป็นเอ่อหกประเภทค่ะ โดยจะพิจารณาจากปัจจัยหลักๆสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือชาติ หรือชาติกำเนิดที่แบ่งกว้างๆก็เป็นตระกูลสูงที่เรียกว่าชาติขาว กับตระกูลต่ำที่เรียกว่าชาติดำนะคะ
ครับผม
อย่างที่สองคือธรรม หรือการกระทำที่คนคนนั้นสร้างขึ้น ซึ่งก็มีทั้งทำดำคือการทำไม่ดีทำทุจริตทำขาวคือทำดีทำสุจริต แล้วก็มีอันสุดท้ายคือนิพพาน อันนี้เป็นธรรมที่แบบอยู่เหนือดีเหนือชั่วไปเลย คือไม่ดำไม่ขาวค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นการคุยเจาะลึกวันนี้ของเราก็คือพยายามจะทำความเข้าใจว่าเอ่อคำสอนนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันดูซับซ้อนเนาะ ระหว่างจุดเริ่มต้นชีวิตหรือชาติกำเนิด การกระทำของเราเอง แล้วก็แบบศักยภาพสูงสุดในการหลุดพ้นจากทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ลองลองเริ่มจากพื้นฐานก่อนไหมครับ ชาติดำกับชาติขาวในคำสอนนี้ ชัดๆอีกทีมันคืออะไรครับ
ได้ค่ะ ตามที่พระพุทธวจนะอธิบายไว้นะคะ ชาติดำก็จะหมายถึงคนที่เกิดในตระกูลที่สังคมสมัยนั้นมองว่าต่ำ อย่างเช่น พวกตระกูลจัณฑาล คนจักสาน พราน คนเก็บขยะ หรือตระกูลช่างฝีมือบางประเภทอะค่ะ ซึ่งชีวิตมักจะเอ่อยากจน ขาดแคลนอาหารการกิน เครื่องนุ่งห่ม หรืออาจจะมีรูปลักษณ์ภายนอก ผิวพรรณไม่งดงาม หรือร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์
ครับ
ส่วนชาติขาวก็คือคนที่เกิดในตระกูลที่ถือว่าสูงตามค่านิยมตอนนั้น เช่น ตระกูลกษัตริย์ ตระกูลพราหมณ์ หรือพวกคหบดีที่รวยๆอะนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองมาก หน้าตาดี เพียบพร้อมอะไรประมาณนั้นค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการแบ่งตามฐานะทางสังคมเลยนะครับ ชัดเจนมาก แล้วแล้วอะไรคือประเด็นสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการจะชี้ให้เห็นจากการแบ่งแบบนี้ครับ มันมีความหมายที่ลึกกว่าแค่เรื่องรวยจนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นแก่นของคำสอนนี้เลยนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าคนคนนั้นจะมีชาติดำหรือชาติขาวก็ตาม หากว่าเขาประพฤติไม่ดี ทุจริตทางกายวาจาใจ หรือที่เรียกว่าก่อธรรมดำนะคะ ผลสุดท้ายปลายทางก็คือไปอบาย ทุกขติ วินิบาตนรกได้เหมือนกันหมดเลย ไม่มีข้อยกเว้นว่า เอ้ยเกิดมาดีแล้วจะไม่ตกนรก ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
อ๋อ
แล้วในทางกลับกันนะคะ ถ้าคนคนนั้นไม่ว่าจะมีชาติดำหรือชาติขาวก็ตาม ถ้าประพฤติดีสุจริตทางกายวาจาใจ หรือก่อธรรมขาว ผลก็คือนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้แหละครับที่แบบ พลิกมุมมองเลย แสดงว่าพระพุทธวจนะกำลังบอกเราว่า ชาติกำเนิดสูงต่ำเนี่ยไม่ใช่ตัวตัดสินเลย ว่าใครจะไปนรกหรือสวรรค์ แต่เป็นการกระทำของคนคนนั้นล้วนๆเลย
ชัดเจนอย่างนั้นเลยค่ะ สิ่งที่ชี้ขาดผลของกรรมไม่ว่าจะนรกหรือสวรรค์ คือการกระทำค่ะ ว่าเป็นทุจริตหรือสุจริต ไม่ใช่เรื่องชาติกำเนิดหรือวรรณะเลย แต่ว่าเรื่องมันยังไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ
ไปไกลกว่านั้นอีก ยังไงครับ มีอะไรที่เหนือกว่าสวรรค์อีกเหรอครับ
มีสิคะ นั่นคือนิพพานค่ะ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นธรรมอันไม่ดำไม่ขาว คือมันอยู่เหนือบุญ เหนือบาป เหนือผลของกรรมดี กรรมชั่วทั้งหมด และนี่คือจุดที่แบบว้าวที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีชาติดำหรือชาติขาวก็สามารถเข้าถึงนิพพานได้เท่าเทียมกันหมดเลยค่ะ
อะไรนะครับ หมายความว่า ไม่ว่าใครเกิดมาแบบไหน ฐานะอะไร ก็มีสิทธิ์ไปถึงจุดสูงสุดของการปฏิบัติธรรมได้เหมือนกันหมด โอ้โห อันนี้คือเป็นการปฏิวัติทางความคิดในยุคนั้นจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพสังคมอินเดียโบราณที่แบบมีกรอบเรื่องวรรณะเข้มงวดมากๆ แต่พระพุทธเจ้ากลับบอกว่า ประตูสู่นิพพานเนี่ยเปิดกว้างเท่ากันหมดแล้ว แล้วแล้วต้องทำยังไงครับ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
ในพระพุทธวจนะก็ได้ชี้ทางไว้นะคะ คือเริ่มจากการตัดสินใจสละชีวิตทางโลกก่อน หรือที่เราเข้าใจง่าย ๆ ก็คือการออกบวชนั่นเองค่ะ ปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือน บวช จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการปฏิบัติเพื่อชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยการเอ่อละสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ห้า พวกกิเลสที่มันคอยกั้นความดีทำให้ปัญญาเราถดถอยเนี่ยค่ะ แล้วก็พอจิตเริ่มสงบก็มาถึงขั้นของการเจริญปัญญาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการมีสติที่ตั้งมั่นมาก ๆ อยู่ในสติปัฏฐาน สี่ แล้วก็พัฒนาโพชฌงค์เจ็ดหรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ให้มันสมบูรณ์ขึ้นจริงๆ
ครับครับ
จะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกฝนจิตใจฝึกฝนปัญญาล้วนๆเลย ไม่ได้เกี่ยวกับเลยว่าเกิดมาจากตระกูลไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอจะเห็นภาพรวมแล้วล่ะครับ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ ๆ เลยอะทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา หรือมีความหมายสำคัญยังไงครับ
มีความหมายสำคัญมาก ๆ เลยค่ะคำสอนเรื่องอภิชาติเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นการแบบทลายกำแพงความเชื่อเรื่องชนชั้นวรรณะที่มันฝังรากลึกมาก ๆ ในสังคมอินเดียยุคนั้นไปเลย เป็นการประกาศหลักการสากลเลยว่า มนุษย์เราทุกคนเนี่ยจริง ๆ แล้วมีความเท่าเทียมกันในศักยภาพที่จะหลุดพ้นได้ ทุกคนต้องรับผิดชอบการกระทำหรือกรรมของตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญสุด ๆ คือ การบรรลุนิพพานซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ย มันเปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยชาติกำเนิดหรือสถานะทางสังคมอะไรทั้งนั้น
การที่นิพพานถูกเรียกว่าธรรมไม่ดำไม่ขาว ก็เพื่อจะย้ำว่ามันเป็นสภาวะที่พ้นไปแล้วจากผลของทั้งกรรมดีทำขาว และกรรมชั่วทำดำนะครับ
สรุปสั้นๆ ก็คือว่า สิ่งที่จะกำหนดอนาคตหรือศักยภาพสูงสุดของเราจริง ๆ มันไม่ใช่จุดที่เราเริ่มต้นหรือชาติกำเนิด แต่คือการเดินทางที่เราเลือกเอง คือการกระทำการปฏิบัติ การฝึกฝนจิตใจของเราเอง ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะสำหรับพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ ว่าในเมื่อพระพุทธวจนะแสดงให้เห็นชัดแล้วว่า เส้นทางสู่นิพพานเนี่ยมันเปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ได้จำกัดเรื่องชาติกำเนิดเลย แล้วในโลกทุกวันนี้ล่ะคะ อะไรคือนิวรณ์หรืออุปสรรคที่แท้จริงที่อาจจะกำลังขวางกั้นผู้คนไม่ให้มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางแห่งการดับทุกข์ ทั้งๆที่เราอาจจะไม่มีข้อจำกัดทางสังคมที่มันเข้มงวดมากๆแบบในอดีตแล้วก็ตาม อะไรคือสิ่งที่เราอาจจะต้องก้าวข้ามในใจของเราเองหรือเปล่าคะ